เฮ้ยเฮ้ย ป้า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 จะป้าป้าจะหลุดแล้วอ่ะ
ไหนตกแล้วโอ้ย เสื้อมันสูงมากเลยนะเนี่ย
โอ้ถึงมาเลย
ไอ้เสื้อ
ถึงมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอาป้าป้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มา
ฟังไว้สิ
โอ้ยพี่โอ้เทพมากเลย ครับ
พี่ขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้เสื้อหนูเลยของหนูสิของหนูอยู่นี่
เอ้าเราเล่นแบบนี้ เฮ้ย ไปมีพี่ชายเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดู อีพี่อีพี่แค่เร็วขอ
<laughs> เออนั่นแหละ
ป้าป้าเขากระหมดแล้วอ่ะ
ช็อกโกแลตหมดเหรอ สิหมดแล้วนะมันหมดกินไม่ได้หรอกซื้อใหม่ ไปบ้านยาอ่อนใหม่ ไอ้เสื้อในของหนูนี่ พังไปพังแล้วเนี่ย โอ้ยเยอะเลย เบบี้ เบบี้ครับ เบเบอร์ กินขนมอีกแล้ว กินขนมอีกแล้ว กินอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> ป้อนหน่อย ป้อน กินด้วยเนี่ย ให้ในเนี้ย ให้ป้ากินชิ้นเล็กจัง <laughs>
ให้ให้ชิ้นใส่ของป๊าป๊าหน่อยสิ ป๊าป๊านี่ไงชิ้น
ป้าเลย ใครทำ ใครทำ เอ้ยไม่ต้องเลยหนูเลยทำ
ป๊าป๊าแหละ